สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของเอลฟ์ในตำนานต่างๆที่ท่านผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องราวแฟนตาซีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Harry Potter The Lord of the Ring The Witcher เกม Final Fantasy หรือว่าอนิเมะญี่ปุ่นอีกมากมายนะครับก็เป็นการรับกระแสของซีรีส์ The Ring of Power ไปด้วยเลยนะครับปกติเวลาพูดถึงเอลฟ์ท่านผู้ชมโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยคงจะติดภาพเอลฟ์หนุ่มหล่อหน้าตาดีผมทองผิวขาวแบบเลโกลัสสามีแห่งชาติแห่งแฟนดอม The Lord ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับโดยคำว่าเอลฟ์เนี่ยก็เป็นชื่อเรียกของอมนุษย์ประเภทหนึ่งในตำนานกลุ่มติวโตนิกหรือว่าเยอรมนิกนะฮะก็กระจัดกระจายไปตามแถบสแกนดิเนเวียนยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะพวกเนเธอร์แลนด์เยอรมันออสเตรียไอร์แลนด์บริเตนและบางส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมแถวนี้นะครับโดยนิยามของเอลฟ์เนี่ยค่อนข้างคลุมเครือไม่แน่นอนขึ้นกับแต่ละท้องถิ่นความเชื่อนะฮะโดยฝรั่งจัดว่าเอลฟ์เนี่ยเป็นพวก Hidden People หรือว่าจิตวิญญาณลี้ลับที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติป่าเขาหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อยู่ด้วยกันกับพวกภูตหรือว่า fairy อย่างเอลฟ์ในเรื่องเบอร์เซิร์กเนี่ยคล้ายกับ fairy เลยนะฮะดั้งเดิมเนี่ยเอลฟ์ก็มีลำตัวสูงพอๆกับมนุษย์มักจะวาดให้เป็นมนุษย์ชายหญิงดูอ่อนเยาว์มีผิวขาวซีดมีถิ่นอาศัยตามป่าเขาถ้ำแม่น้ำใต้ดินน้ำพุและมีอายุยืนยาวจนเกือบอมตะเลยครับส่วนเอลฟ์ในจินตนาการของโทคีนผู้เขียน The Lord of the Ring เนี่ยก็ดูสูงส่งและใกล้ชิดกับเทพเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูอันตรายและน่ากลัวและตีความต่างไปจากวรรณกรรมพื้นบ้านอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเอลฟ์หล่อๆแบบเลโกลัสทันดูอินเนี่ยกลับกลายเป็นกระแสนิยมไปแทนนะฮะคือถ้าเอลฟ์หน้าเหมือนของไบรอันฟาวเนี่ยคงสยองพิลึกนะฮะโดยเอลฟ์ในภาษานอร์สโบราณเนี่ยออกเสียงว่าอัลฟาสันนิษฐานว่าคงมาจากภาษาโปรโตอินโดยูโรเปียนจากอันบาที่แปลว่าขาวอย่างคำว่าอันบาในภาษาละตินเนี่ยก็แปลว่าขาวเหมือนกันครับโดยเอลฟ์เนี่ยจะหมายถึงเพศชายส่วนเอลเวนหรือว่าเอลเฟนเนี่ยเป็นเพศเมียและในภาษาเยอรมันเนี่ยคำว่าเอลเฟนก็หมายถึง fairy ได้อีกด้วยโดยเรื่องราวของเอลฟ์ที่เก่าแก่ที่สุดในตำนานนอร์สก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทเท่ากับคนแคระนักนะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครสักเท่าไหร่นักในขณะที่คนแคระมักมีบทบาทในการ craft อาวุธและไอเทมวิเศษให้กับเทพเจ้าเช่นค้อนยูเนียของทอหอกกุงเนียของโอดีนแถมยังมีคนแคระที่เป็นโลกบาลปกป้องที่ทั้งสี่ด้วยแล้วชื่ออัลฟาที่ใช้เรียกเอลเนี่ยก็ยังใช้เรียกพวกเทพเอเชียแบบโอดีนอย่างคำว่าอัลฟาเทียรูนาเมสรีจึงมีข้อสันนิษฐานว่าคำว่าเอเชียกับอัลฟาเนี่ยอาจจะหมายถึงเทพกลุ่มเดียวกันก็ได้นะครับโดยพวกนอร์สหรือว่าไวกิ้งแบ่งออกเป็น Light Elf หรือว่าเอลแห่งแสงกับ Dark Elf ที่เป็นเอลแห่งความมืดอย่างศัตรูในเกม Final Fantasy God of War ในการ์ดยูกิหรือว่ามาเลคินในมาเวลอะไรพวกนี้นะฮะโดยพวก Light Elf หรือว่าเอลขาวเนี่ยจะเรียกว่ายูซาฟาวอาศัยอยู่ในแดนอาฟเฮมแดนที่มีแสงสว่างจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์และธรรมชาติอันสวยงามและก็ยังเป็นที่ตั้งของพระราชวังของเทพเฟรเทพแห่งแสงอาทิตย์และอากาศดีผู้เป็นน้องชายฝาแฝดของเทพีเฟรย่าโดยอาศัยอยู่ที่นี่ในฐานะราชาของเหล่าเอลนั่นเองครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าตัวเฟรเนี่ยไม่ใช่เอลนะฮะหากแต่เป็นเทพวงวาเนียที่ได้รับการต้อนรับโดยเหล่าเอลขาวเท่านั้นครับส่วน Dark Elf หรือว่าเอลดำเนี่ยเรียกว่าดุกอัลฟา ตามบทกวีโพสเอดดาระบุว่า พวกเขาอาศัยอยู่ในใต้ผืนพิภพที่เรียกว่าสวาทเพม อยู่ที่เดียวกับแดนของคนแคระแต่ข้อมูลบางแหล่งเรียกแดนของคนแคระว่านิดาเวเลีย ทุ่งแห่งความมืดมิด โดยตั้งอยู่ใกล้กับนิฟเฟิลเฮมครับ แต่ว่าในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลก็ให้ Dark Elf แบบมาเลคิตเนี่ยอยู่สวาทเพม ส่วนคนแคระอยู่ที่นิดาเวเลีย ที่สร้างขวานสตอมเบเกอร์ให้กับทอนั่นเองครับ เอลฟ์ทั้งสองเผ่าก็เลยเสมือนขั้วตรงข้ามระหว่างแสงสว่างกับความมืด โดยพวก Light Elf ก็มีผิวสีขาวอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ และสามารถเดินทางผ่านต้นไม้โลกลงมาเที่ยวเล่นในโลกมนุษย์ได้เช่นเดียวกับคนแคระแต่พวกเขาก็ไม่ได้ดูเป็นมิตรกับมนุษย์มากเท่าไหร่นักนะครับ และพร้อมบวกล้างแค้นทำสงครามอยู่เสมอ ถ้าใครเข้าไปรบกวนพวกเขา แถมพวกเขายังมีความรู้ทางด้านเวทมนต์สิ่งลี้ลับที่ต่างจากเวทมนต์ของพ่อมดแม่มดอีกด้วย เช่นสามารถสาปแช่งให้มนุษย์วิกลจริตได้เลยทีเดียว ก็คือเวลาแค้นทีเนี่ยแค้นฝังหุ่นกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวครับ ส่วนเอลฟ์แห่งความมืดเนี่ยกลับมีหน้าตาน่ากลัว ผิวออกไปทางสีน้ำเงินหรือว่าซีดขาวสีเทา ดูมืดมนและน่าเกลียดน่ากลัว มีนิสัยที่ดุร้ายเกรี้ยวกราดยิ่งกว่าเอลฟ์ขาว และเป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างแท้จริงครับ โดยส่วนมากพวกทิวตานิกเชื่อว่าเอลฟ์ขาวเนี่ยคือสปิริตหรือว่า Hidden People ที่งดงาม แล้วบางทีเนี่ยก็มีพิธีกรรมสังเวยวัว ในการพลีกรรมให้กับพวกเขาครับ โดยมนุษย์หลายคนเนี่ยก็มีชื่อมาจากรากศัพท์ของเอลฟ์นะครับ เช่น อันวิน เอลวิส เอลวา เอวิล่า ล้วนแต่มีรากศัพท์มาจากคำว่าอัลฟาหรือว่าเอลฟ์ทั้งสิ้นครับ ส่วนในความเชื่อของพวกแองโกลแซกซอนเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเอลฟ์เนี่ยมีเวทมนต์หรือว่า charm ในการปกป้องตัวเองด้วย เดิมทีเนี่ยความสัมพันธ์ของเอลฟ์กับมนุษย์ ยังอยู่ในลักษณะผู้ปกป้องธรรมชาติเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่การมาของคริสเตียนเนี่ยก็เรียกคนนอกศาสนาว่าพวก pagan ที่แปลว่าพวกนอกรีตทำให้ภาพลักษณ์ของเอลฟ์เนี่ยดูน่ากลัวและเป็นอันตราย ออกไปทาง Evil Spirit ทำให้ผู้คนเนี่ยเกลียดกลัวพวกเอลฟ์คิดว่าเป็นปีศาจที่ขโมยเด็กทารกบ้างทำให้เกิดโรคร้ายโรคระบาดจากเอลฟ์ช็อตบ้าง และไม่ใช่แค่เอลฟ์นะฮะ บรรดาภูตจิ๋วแบบพวก fairy pixie leprechaun อะไรเนี่ยล้วนแต่โดนหางเล่ไปด้วยว่าเป็นพวกเจ้าเล่ห์ชอบขโมยของชอบแกล้งคน ส่วนในแถบสแกนดิเนเวียนและไอซ์แลนด์พวกเอลฟ์เนี่ยก็ยังคงมีภาพลักษณ์ทางด้านบวกอยู่ครับ แม้ว่าเอลฟ์จะมีความงดงามสูงส่ง แต่ยามใดที่มนุษย์ทำให้เอลฟ์ขุ่นเคืองแล้วก็ พวกเขาก็สามารถใช้สายลมแห่งเอลฟ์ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ แต่ก็สามารถรักษาได้ด้วยแรงลมต้านที่มาจากเครื่องเป่าลมของพวกสแกนดิเนเวียน หรือบางทีก็แก้แค้นมนุษย์ด้วยการยิงศรอาบยาพิษทำให้เป็นอัมพาตก็ได้ หรือบางครั้งก็โจมตีวัวในฟาร์ม แต่ด้วยนิสัยอีกอย่างของเอลฟ์เนี่ยคือชอบฟังเพลง เต้นรำ มนุษย์จึงอาจจะเอาใจด้วยการมอบสิ่งที่เขาชอบเช่น อาหารผลไม้ เนื้อวัว เนยเหล้าเอลฟ์หรือเครื่องสีเป็นต้น โดยรวมแล้วพวกเขาเนี่ยคือแหล่งปัญญา ความสมบูรณ์และความมั่งคั่ง มีความเกี่ยวข้องกับต้นเอลเดอร์และโรสแมรี่ ในตำนานนอร์สจึงมักมีการแต่งเรื่องให้กษัตริย์บางองค์มีเชื้อสายเอลฟ์เช่น โอลาฟ เกสตัสเอลฟ์หรือวีรบุรุษนามว่าเวลุน ที่ได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในหมู่พวกเอลฟ์ตามบทกวีเวลุนดาวิซ่าคือใครมีเชื้อสายเอลฟ์เนี่ยถือว่าไฮโซ สูงส่งมากเลยทำนองนั้นครับและนอกจากนี้ในมหากาพย์ฮรอปครากิก็มีเรื่องราวของราชาเฮลกิขืนใจนางเอลฟ์ผู้สวยงามพอนางตั้งท้องเนี่ยก็ให้กำเนิดบุตรสาวนามว่าสคูดเป็นลูกครึ่งเอลฟ์ที่เก่งกาจมากและพวกสายเลือดเอลฟ์ในยุโรปเหนือเนี่ยก็มักบรรยายว่าหล่อสวยหน้าตาดีดูสูงส่งทุกคนผิดกับฝั่งญี่ปุ่นที่กลับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่โดนหยามเหยียดไปซะงั้นครับส่วนเอลฟ์ในความเชื่ออังกฤษนั้นก็ออกไปทางพวกภูตพรายซุกซนชอบแกล้งคนมากกว่านะฮะและยังเป็นสำนวนอุปมาว่าเป็นพวกหลงงมงายในเวทมนต์ของเอลฟ์ครับโดยเอลฟ์ในอังกฤษและสกอตแลนด์ก็มักจะอยู่ในนิทานลำนำมากมายและเรียกแดนของเอลฟ์ว่าเอลฟ์เฮมแต่ถูกบรรยายว่าเป็นแดนลี้ลับที่น่ากลัวแทนแถมซ้ำร้ายก็ทำให้เอลฟ์เนี่ยรับบทโจรฆาตกรบ้างเป็นลักษณะตัวร้ายแทนครับภายหลังนิทานของอังกฤษมักวาดให้เอลฟ์เนี่ยเป็นผู้จิ๋วซุกซนแบบเด็กๆแทนครับแล้วบางทีเนี่ยก็ไปปรากฏตัวเป็นผู้ช่วยของซานตาคลอสเป็นคนตัวเล็กกูแหลมคอยช่วยลุงซานต้าในการแพ็คของไปแจกเด็กๆในวันคริสต์มาสแทนครับและนี่แหละคงจะเป็นต้นแบบของเอลฟ์รับใช้ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่กลายเป็นเบ๊ของมนุษย์โดยสมบูรณ์ครับแถมยังถูกกดขี่ข่มเหงอย่างมากแล้วที่สำคัญเนี่ยพวกมันก็ยอมเป็นทาสด้วยถ้าเอลฟ์ตัวไหนรับเสื้อผ้าและขอเป็นไทแล้วก็จะโดนมองเป็นตัวประหลาดทันทีครับยกตัวอย่างเช่นด็อบบี้ที่โดนเอลฟ์ด้วยกันมองว่าเป็นพวกนอกคอกนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเวทมนต์ของเอลฟ์เนี่ยต่างจากผู้วิเศษโดยสิ้นเชิงครับและดูเหมือนว่ากระทรวงเวทมนต์เนี่ยก็ยังตามจับไม่ได้อีกนะฮะส่วนเอลฟ์ในตำนานซิมารินของจักรวาลโทคีนเนี่ยตีความต่างจากปาการานามนอสอย่างสิ้นเชิงครับก็คือสูงส่งมากใกล้ชิดกับเหล่าวาลามากเลยนะฮะแต่ถ้าเล่าทั้งหมดเนี่ยมันยาวมากเอาไว้เดี๋ยวขอยกยอดไปเล่าในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็มีแคมเปญส่วนลดพิเศษจากทาง Future Skill ก็เป็นเว็บไซต์รวมคอร์สออนไลน์ที่สอน skill แห่งโลกอนาคต เพียงเพื่อนๆกรอกโค้ดนี้ก็รับไปเลยครับ ส่วนลด 50% สำหรับคอร์สรายปีนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดอีกทีก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกรอกโค้ดเพื่อรับส่วนลด 50% แบบรายปีไปได้เลยนะครับ เล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ